นี่สวยปะ เอาไปดอง ดอกไม้ที่ดองได้ สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel เมื่อนี้จะพามาดองผักกุมบกค่ะนี่ผักกุมบกเห็นหน้าปะ อันนี้คือกุมบกนะคะ นี่กุมบก กุมบกเนี่ยเก็บ มันเป็นดอกค่ะอันนี้เป็นดอก เป็นดอกที่แช่น้ำแล้ว2 คืน แช่น้ำไป2 คืนเลยจ้าในวิธีดอง วิธีดองก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกที่แช่น้ำแล้ว กระดัดเด็ดเอาแต่ก้านที่อ่อนๆค่ะเนี่ย เด็ดเอาก้านอ่อนๆนะอันนี้ถ้าดอกไหนบานก้านเพิ่นจะแข็ง เราก็ต้องเด็ดออกถ้าเราไปจากเด็ดที่หลัง อันนี้เด็ดออกหมดแล้วนี่ขนาดเด็ดออกหมดแล้วก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะที่แข็งๆนี่ ยังหลงเหลืออยู่ นี่ก็เอาแต่ไอ้อ่อนๆนะ อันนี้ แช่น้ำเปล่าไว้2 คืนแล้วก็ไปล้างออก ล้างออกให้หมดกินอัน นั้นนะ ให้หมดกินน้ำมัด เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในโถ นี่นะคะโถ เนี่ยไปให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะ ล้างออกแล้วก็ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เนาะ ที่นั่นก็เอามาใส่โถ ค่ะนี่ใส่โถ เลือกเอาอ่อนๆตามชอบเนาะ เนี่ยก็จะเอามาใส่โถ มีใบอ่อนเลยเด้อใบอ่อนก็กินได้นี่ใบอ่อน แล้วก็จะดองเนี่ยวิธีดองไอ้ผักอันนี้เป็นผักโบราณเนาะ เป็นยาด้วยเด้อเป็นยาอย่างนอกปะ <laughs> เนี่ย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนั่นขับลม เนี่ย เดี๋ยวเราจะดองนะคะ ดองอันนี้จะบ่คือดองสมพักนะคะ ดองสมพักก็จะขยำขยำน้ำออกเนาะ ดองอันนี้เราจะใส่ในน้ำดองนะคะ น้ำดองต้มไปแล้วนะคะ น้ำดองก็มีอันต้มน้ำเกลือใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลรสหวานนิดนึง เนี่ย เราก็จะใส่ในโถนะคะแล้วก็ตั้งดองไว้นะคะ นี่คือ ผักกุ่มบกกุ่มบกมันจะเกิดหน้าแล้งทางภาคอีสาน กุ่มบก ทางพิจิตรทางไอ้ภาคกลางจะเป็นกุ่มน้ำ <laughs> จะเป็นกุ่มน้ำอันนี้เป็นกุ่มบก กล่องเพิ่นก็ถล่มเนาะ อันนี้ก็ได้ นี่อันนี้เป็นกุ่มบกค่ะนี่ เดี๋ยวจะดองไว้กิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำดองอันนี้น้ำดองน้ำต้มไว้แล้วนะคะน้ำเกลือนะคะ ต้มไว้ใสสะอาดเลยน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะนี่จะดอง ก็เทน้ำนี้ใส่เลยเนาะเทน้ำดองใส่เลยค่ะ ขั้นตอนมันช้านิดนึงค่ะเสียเวลาต้องใช้เวลาเตรียมนี้แช่น้ำเปล่าไว้2 คืนไปล้างออกให้สะอาดตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต้มน้ำเกลือตั้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มาเทใส่ โลด นี่ เทใส่ให้ท่วมเนาะ เทใส่ให้ท่วมผักนี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลย ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอรุ่นมากินน้ำกันจ้ะนี่ กุ่มดองกุ่มบก ความแซ่บจะไปใส่ นี่ ไม่เป็นผักดองที่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วค่ะผักกุ่มดอง ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้อง ที่ต้องการ กินผักดองโบราณเฮาเนาะเนี่ย มากินแซ่บกินได้นานนะคะกินได้นาน ไม่เหม็นโอนะคะเป็นยาด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ รับชมค่ะ ลองไปดองเบิงแซ่บอีดี ค่ะผ่านไป1 คืนกับ1 วัน เสร็จแล้วเป็นแล้วกุ่มดอง กุมดอง กุมบกดอง หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นผักกามเนาะ ผักกามดองติ ทางคนไทยเอิ้นกุมบก จะมีกุมบกกับกุมน้ำ กุมน้ำอะทางพิจิตรอะส่วนมากเขาจะดองใบ ดอกไม่ค่อยมีจะมีแต่ดอก มีแต่ใบ มีแต่ยอด อันนี้กุมบกสวยงามมาก น้ำลายไหล <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นี่ สีสวย สีสวยเหมือนเดิม รสชาติมันๆ เปรี้ยวนิดนึง ยังไม่เปรี้ยวมาก วันแรก เปรี้ยวนิดนึง กินกับน้ำพริกอร่อยด้วยนี่ วันนี้จะกินกับนี่ กับพริกขี้หนู